สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำลายเบสหนึ่งลายนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลายตัวนี้มันทำยังไงนะทุกคนโอเคให้เราเนี่ยเลือกปลั๊กอินที่จะต้องใช้ขึ้นมาก็คือผมจะใช้เป็น Blue Bass นะทุกคน ก็คือตัวนี้ พอเราเปิดไอตัวปลั๊กอิน Blue Bass มาแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยเลื่อนตัวนี้ไปฝั่งขวาทั้งหมดเลยแล้วก็เลื่อนตัวนี้มาซ้ายซ้าย จากนั้นเราก็เปิด Piano Roll ขึ้นมา เราก็เลือกฟังเสียงว่าเราเนี่ยจะเอาเสียงเนี่ยในคีย์ตัวไหนนะ โอเคผมจะเอาเสียงเนี่ยในแถวโน้ตตัวห้าคอร์ดไล่ผมก็ แล้วก็นับลงมา เจ็ดเสียงนะทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แบบนี้ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง มาแบบนี้ เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะทุกคน โอเคเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวผมขอปิด metronome หรือว่า tempo นั่นเอง โอเคเดี๋ยวผมจะเขียนคอร์ดทั้งสี่บาร์นะทุกคน ก็จะเป็น A นับลงมาเจ็ด เจ็ดเสียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คอร์ด D แล้วก็นับลงมาเจ็ดเสียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แล้วคอร์ดสุดท้ายก็เป็นคอร์ด E สอง เจ็ด เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะทุกคนว่าทั้งหมดสี่บาร์เนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไง โอเคนะครับทุกคนเมื่อเราได้ลายเบสมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับเสียงกลองนะทุกคน ก็จะเปิด metronome เหมือนเดิมแล้วก็ฟังดูก่อนฟังจังหวะของกลองก่อน โอเคเมื่อได้จังหวะแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเขียนกลองเลยนะครับทุกคน แล้วก็เพิ่ม hi-hat ขึ้นมา hi-hat เนี่ยมันจะมีหลาย step นะทุกคน ให้เราเนี่ยคลิกขวาตรง hat นะ คลิกที่เมาส์นะทุกคน จากนั้นนะมันจะมี ตรงนี้เนี่ยให้เราเนี่ยกดเลือกเลยว่าเราจะเอา step ไหนนะ มันจะมีสองก็คือแบบนี้ ก็สี่มันก็จะห่างๆกันว่าแปด ผมจะเอาเป็นแบบสองนะทุกคน จากนั้นจะทำให้เสียง hat เนี่ยมันแบบตีแบบซ้อนๆกัน ก็ปิด metronome เดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะว่าเสียงทั้งหมดเป็นยังไง โอเคนะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ